สวัสดีจ้า ผู้ใดเดินทางอยู่ก็ให้ปลอดภัยเด้อจ้าฮอดบ้านเฮาสุผู้ทุกคนเนาะ เข้าคลิปกันเลย น้องเขียนมาว่า น้องเข้าวงการสายฝอตั้งแต่น้องอายุ ยี่สิบสี่ ปีว่าซั่นปัจจุบันนี้น้อง สามสิบ ปี น้องอาศัยอยู่กับพ่อกับหลาน ซึ่งอันพ่อแม่เนี่ยแม่น้องก็เลิกกันกับพ่อน้องเด้ น้องเจ้าของเรื่องนี่ แล้วก็หลานนี่พ่อแม่เขาน่ะ ต้องคดี ติดหลายปีมันเถาะก็เลยมาจั่งซี้อยู่บ้านนี่ก็ขายของชำยามมื้อแลงน้องก็ไปเฮ็ดงานที่ว่าเป็นสาวเชียร์เบียร์แหมก็สิไปจั่งซี้บัดนี้น้องก็เข้าวงการสายฝอแต่อายุยี่สิบสี่เนาะน้องก็สิแบบ คุยมาคุยมาจั่งซี้ล่ะก็สิคุยกับฝรั่งหนุ่มฝรั่งหนุ่มฝรั่งหนุ่มมาตลอด จนมามื้อหนึ่งน้องไปเฮ็ดงานน้องว่าพอน้องไปเฮ็ดงานเขาก็สิรับผิดชอบเป็นโซนเป็นโซนเนาะผู้นี้โซนนี้โซนนี้ติบัดนี้เลยมีฝรั่งอายุก็มารู้ตอนหลังเนาะอายุเจ็ดสิบสองปีเพิ่นเลยมานั่งหม้องโซนนำน้องล่ะน้องก็ไปบริการเนาะก็เลยก็มีการพูดคุยกันนิดหน่อยพอเพิ่นกินอิหยังเสร็จแล้วเพิ่นกลับเพิ่นก็เลยให้ให้ทิปไปพันหนึ่งเพิ่นก็เลยขอเบอร์น้องล่ะน้องว่าซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่ว่าลูกค้าที่มากินอิหยังเสียเพิ่นก็จะขอเบอร์เออน้องก็ให้ไปบัดนี้มื้อที่สองฝรั่งก็มาอีกว่าซั่นก็เลยมีการพูดคุยกันหลายกว่าเก่าฝรั่งบอกว่าฝรั่งมานี่เป็นครั้งแรกประเทศไทยเป็นครั้งแรกฝรั่งอ่ะอ่ามีแผนว่าจะไปอยู่หัวหิน มามาพักผ่อนนี่สองอาทิตย์ อาทิตย์แรกฝรั่งจะอยู่นี่อาทิตย์ที่สองฝรั่งจะไปหัวหินน้องก็บ่ได้ถามหยังหลายเนาะกะฝรั่งก็กลับไปก็ให้ทิปน้องไว้พันหนึ่งอีกมื้อที่สามฝรั่งก็มาอีกฝรั่งก็เลยถามน้องว่า เธอว่างบ่อันฉันอยากไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เธอขับรถเป็นบ่ว่าซั่นน้องก็เลยบอกว่าอ่ารถยนต์ที่ขับเป็นเพราะว่าอยู่บ้านน้องพ่อน้องก็มีรถกระบะเนาะน้องก็เลยว่าขับเป็นฝรั่งก็เลยว่าโอเค ฉันจะพาฉันจะไปเช่าอั่นเช่ารถให้เธอพาฉันไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้ค่าเสียเวลาเธอจั่งซี้นะไปเที่ยวแล้วตอนตอนแลงเธอกลับมาเฮ็ดงานคือเก่าน้องก็โอเคก็ไปน้องโดยที่น้องว่าบ่ได้ตกลงราคากันจักบาทบันเถาะน้องน้องก็ไปน้องบ่กล้าเว้าแหมก็คือไปไปเที่ยวก็เป็นจั่งซั้นคือฝรั่งนี่อยู่กับน้องห้ามื้อก็ไปตอนเช้าตอนแลงก็กลับแล้วน้องก็มาเฮ็ดงานต่อเดะฝรั่งก็ให้น้องห้ามื้อเพิ่นก็ให้มื้อละสองพันน้องก็โอเคฝรั่งก็บอกว่าเออฉันฉันนั่นกันเด้อฉันฉันไปหัวหินไปหยังต่อน้องก็เอ่อก็ลืมไปก็บ่ได้สนใจหยังจนมีมื้อหนึ่งมีมีฝรั่งก็เลยส่งข้อความมาว่าฉันกลับบ้านฉันกันเด้ออิหยังซี้นะฉันอยู่สนามบินฝรั่งก็ส่งรูปมาให้เบิ่งอ่ะปึ๊บบาดนี้จากนั้นฝรั่งก็ทักมาเรื่อยล่ะแต่ว่าบ่ได้ทักมาซุมื้อนะโดนๆก็ทักเทื่อเพราะว่าฝรั่งคนนี้ก็คือบ่ได้อยู่ในสเปกน้องเพราะว่าน้องอยากได้ฝรั่งหนุ่มแหมน้องบ่อยากได้ฝรั่งเฒ่าเนาะจ้ะบัดทีนี้ก็ พออ่าประมาณได้สี่เดือนกว่าฝรั่งทักมาอีกบอกว่าฉันจะมาประเทศไทยเด้อฉันจะมาไทยอีกเธอยินดีจะเจอฉันบ่จั่งซี้นะน้องก็โอเคบาดนี้ฝรั่งก็มาล่ะก็มาไทยก็มาร้านที่น้องเฮ็ดงานอยู่นั่นแหละก็เลยมีการก็เลยฝรั่งก็เลยถามเราว่าฉันอยากให้เธอพาฉันไปเที่ยวไปนี่คือแบบว่าไปไปอยู่นำฉันเลยจั่งซี้ได้บ่อิหยังซี้แหละน้องก็เลยบอกว่าฉันบ่รู้เดี๋ยวฉันต้องไปถามพ่อถามหยังฉันก่อนจั่งซี้นะน้องก็ว่าเออก็ไว้ส่งฝรั่งก็โอเคมื้ออื่นฝรั่งก็จะมาเอาคำตอบเพราะว่าฝรั่งก็จะมาอยู่นี่อีกหกมื้อน้องก็เลยไปเว้ากับพ่อล่ะพ่อก็เลยว่าแล้วแต่เพราะว่าน้องก็ใหญ่แล้วจั่งซี้นะน้องก็เลยมาคุยน้องก็เลยมีการว่าไปลางานก็ไปคุยกับหัวหน้าอย่างดีแล้วก็ว่าเออฝรั่งก็สิเสียค่าอิหยังนี่ให้แหมน้องก็เลยไปไปในการไปกับฝรั่งนี่น้องไปอยู่นำฝรั่งนี่สิอ่าแปดมื้อแปดมื้อฝรั่งก็ให้เงินน้องมาสองหมื่นโดยมีการว่าหลับนอนนำกันแค่สองเทื่อฝรั่งก็ให้แล้วทีนี้ฝรั่งก็กลับพอฝรั่งกลับแล้วฝรั่งก็เลยมาถามน้องล่ะระหว่างที่กลับไปอยู่ประเทศฝรั่งฝรั่งก็เลยถามน้องว่าฉันจะเอาเธอมาดูบ้านฉันฉันจริงใจกับเธอเธอจะเธออยากมาเที่ยวบ่เธออยากมาเที่ยวยุโรปบ่ฉันอยากให้เธอมาเห็นบ้านเมืองฉันว่าเธอจะอยู่ได้บ่อิหยังซี้ฉันจริงใจกับเธอเด้อแล้วก็เออตอนแรกฝรั่งถามอยู่ว่าเธอมีแฟนบ่เธอมีไผบ่น้องก็บอกว่าบ่มีน้องโสดน้องก็โสดอีหลีบัดทีนี้น้องก็เลยไปถามพ่อล่ะพ่อก็เลยว่าก็แล้วแต่แต่ก็แล้วแต่โตโตสิไปชีวิตโตก็เลือกเอาเบิ่งโลดว่าซั่นน้องก็เลยบอกฝรั่งว่าไปฝรั่งก็เฮ็ดเรื่องเฮ็ดเอกสารมาพอพอฮอดมื้อฝรั่งก็มาเดะฝรั่งก็มาหาน้องอยู่บ้านเลยมารับมาหยังอะฝรั่งก็ให้เงินพ่อน้องไว้ว่าฝรั่งอาจจะให้ให้พ่อน้องอะสามหมื่นเดือนละสามหมื่นระหว่างที่น้องบ่อยู่แล้วฝรั่งก็จะให้น้องสามหมื่นให้ฝรั่งสามหมื่นก็โอเคก็ไปไปอยู่พู้นน้องก็ว่าก็มีการว่าไปเจอลูกเพิ่นตลอดเวลาฝรั่งบ่เคยเว้าเรื่องลูกเดะพอไปอยู่พู้นฝรั่งก็บอกว่าเมียเพิ่นน่ะแยกกันอยู่แต่โดนแล้วเขาก็ไปแต่งงานใหม่แล้วมีลูกนำกันสามคนลูกเพิ่นน่ะลูกหลานน่ะอายุส่ำน้องลูกเขาก็เห็นน้องก็เฉยๆก็แบบทักทายก็บ่หลายนะเทิงน้องก็แบบว่าก็อยากอายเขาอยู่ก็อยากอายเขาอยู่แต่น้องว่าแต่ขนาดไปเมืองไทยนี่ไปเที่ยวหม้องหั้นไปนี่อะบางคนก็ไม่ถามเลยว่า อันเพิ่นให้เท่าใดล่ะมาจั่งซี้ได้ค่าตัวมื้อละเท่าใดบางคนก็ถามน้องก็ว่าน้องก็อยากอายอยู่เดะแล้วอยู่เมืองนอกอะยามไปไสนี่สายตาคนก็มองอยู่ด้วยที่ว่าฝรั่งอะเจ็ดสิบสองน้องสามสิบอายุมันต่างกันหลายเนาะสี่สิบสองปีคนก็มองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เราก็บ่รู้ดอกเขาคิดหยังบ่คิดหยังแต่เขาก็มองอยู่นั่นแหละถ้าเป็นฝรั่งฝรั่งนำกันคนอาจจะบ่ค่อยมองหลายแต่ว่าเนี่ยเราเป็นผู้หญิงเอเชียเนาะกับฝรั่งหน้ามันต่างกันอยู่แล้วเนาะเพราะอายุหลายคนก็ก็เหลียวเบิ่งอืมนั่นแหละบ่าน้องก็พอน้องไปวีเยี่ยมไปน้องไปอยู่สองเดือนเนาะพอฮอดสิ้นเดือนฝรั่งก็โอนเงินให้น้องก็โอนเงินให้พ่อแล้วก็มื้อมาน่ะฝรั่งก็บ่ได้มาส่งน้องเดะแต่ว่าฝรั่งก็ให้ให้เงินติดกระเป๋าน้องมาอีกสองหมื่นแล้วก็ฝากให้พ่ออีกสองหมื่นก็โอเคมาที่นี่ฝรั่งก็เลยคุยกับน้องแล้วว่าเธอมาอยู่นี่กับฉันฉันโอเคเธอดูแลฉันดีฉันแบบสิแต่งงานกับน้องแหมบ่แม่นแต่งงานแบบจดทะเบียนเป็น partner แหม partner กับแต่งงานนี่มันต่างกันเดะจดทะเบียนเป็น partner แล้วก็ฝรั่งนี่ว่าสิเฮ็ดสัญญาเดี๋ยวแม่นข้อยสับสนเดี๋ยวแต่ว่าประมาณว่าข้อยลืมอ่านเบิ่งอีกข้อยอ่านเบิ่งแต่มื้อเช้าดึกๆเดี๋ยวประมาณว่าจั่งซี้ล่ะข้อยบ่แน่ใจเด้อเอาขอโทษหลายๆเพราะว่าข้อยก็ฟ้าวข้อยสิไปอั่นทางนอกอันเนี้ยเอ่อคือแต่ว่าประมาณว่าเพิ่นสิเฮ็ดสัญญาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเออแม่นเพิ่นจะแต่งงานนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดสัญญาก่อนแต่งงานว่าเพิ่นจะให้น้องน้องมาอยู่นำเพิ่นนี่เพิ่นจะให้เดือนละห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นแต่ว่าน้องสิบ่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินอิหยังเพิ่นจักอย่างเลยเพิ่นบ่ให้น้องจักอย่างระหว่างที่น้องอยู่นำเพิ่นนี่เพิ่นจะให้เดือนละห้าหมื่น ห้าหมื่นตลอดแล้วเพิ่นจะส่งให้พ่อน้องเดือนละหมื่นแล้วก็ถ้าเพิ่นตายอิหยังมานี่เพิ่นจะให้น้องสองล้านแล้วก็น้องก็กลับไทยหรือบ่กลับก็แล้วแต่น้องเพราะเพิ่นตายไปแล้วถ้าน้องมีสิทธิ์อยู่อะถ้าน้องมีสิทธิ์อยู่เพราะว่าเราอยู่พู้นเนาะเราก็มีสิทธิ์ถ้าเราไปเรียนภาษานั้นนี่เราก็มีสิทธิ์เป็นพลเมืองเขาอันนี้บ่เว้าถึงข้อนั้นเนาะมันมีหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดอยู่ที่ว่าเป็นพลเมืองเขาเพิ่นก็บ่ได้ว่าแต่ถ้าเพิ่นตายไปนี่เพิ่นก็จะให้น้องสองล้านเงินก้อนสองล้านแต่ระหว่างที่อยู่นี่ก็คือห้าหมื่น ห้าหมื่นแล้วพ่อน้องก็หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งโดยบ่มีการว่าสินสอดกันแต่งงานกันหยังนี่เพิ่นก็บ่ได้เว้าถึงอะนะนั่นแหละน้องก็สิโอเคบ่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยแบบว่าให้เวลาน้องตัดสินใจนี่ล่ะเพิ่นสิถามมื้อแลงนี่ล่ะข้อยใครตัวข้อยอ่านก่อนเพราะว่าข้อยไล่อ่านมันหลายแหมที่เพิ่นส่งมาหาข้อยนั่นแหละ เพิ่นก็เลยว่าถ้าโอเคก็คือให้คำตอบเพิ่นเพิ่นจะรอฟังคำตอบ ถ้าน้องบ่ให้คำตอบเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นมักผู้หญิงผู้หญิงไทยแหมเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็จะคุยกับคนอื่นต่อเพราะว่าจะเอาคนอื่นมาเพราะว่าลูกเพิ่นน่ะก็โอเคแต่แต่เข้าเงื่อนไขนี้ถ้าว่ามีผู้หญิงที่ว่ายอมรับเงื่อนไขนี้ได้เพิ่นก็จะเอาสำหรับน้องเนี่ยตอนนี้เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นบ่ได้คุยกับไผดอกแต่เพิ่นก็มีคุยกับน้องผู้เดียวถ้าน้องบ่โอเคกับเพิ่นเพิ่นก็จะหาใหม่เพิ่นว่าจั่งซี้นะเพราะเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ได้เท่านี้เพิ่นก็เลยมาถามข่อยเนี่ยว่ากับ เอฟ ซี นี่ว่าหมู่เจ้าคิดจั่งใดถ้าเป็นน้องอ่ะหมู่เจ้าจะเอาบ่อืมถ้าสำหรับข่อยเด้อ กะเฮาไปอยู่พุ่นเนาะน้องข่อยอันอันนั้นอยู่ข่อยก็บ่รู้ว่าเรื่องหลับนอนนำกันนี่ก็ดูหลายปานใดเนาะแต่ว่าน้องว่าไปนำกันนี่ฝรั่งก็บ่ค่อยนอนนำน้องเดะบ่ค่อยได้มีเรื่องเซ็กก็คือดูแลอิหยังเพิ่นธรรมดาสำหรับข่อยนี่คิดว่าห้าหมื่นแต่เฮาคิดว่าเฮาจะไปต่อยอดอนาคตน่ะว่าเฮาอยู่เมืองนอกเฮาจะมีทางไปต่อยอดนั่นนี่อีกข่อยว่าเออก็น่าไปพออยู่ต่อไปเนี่ยเพิ่นอาจจะให้เฮาหลายกว่านั้นห้าหมื่นรวมกับที่ให้พ่อเฮาหกหมื่นก็ไปโลดถ้าอยู่ไทยมันมันบ่มีมันบ่มีอิหยังจะดีขึ้นกว่านี้แหมเพราะว่าอยู่ต่อไปนี่มันก็บ่แน่ดอกเฮาอาจจะอ้อนขอเพิ่นได้หลายกว่านั้นก็ได้หกหมื่นนี่ก็หลายอยู่เดะโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดงานไปตากหิมะอันนี้มุมมองข่อยเด้ออันนี้ก็คือบ่มีผู้ใดผิดผู้ใดถูกเด้ออย่ามาอันนี้เพิ่นถามมุมมองข่อยเนาะเดี๋ยวสิเม้นสิมาถล่มข่อยอย่าด่ามาสไตล์ไผสไตล์มันความคิดไผมันบ่มีไผบ่มีผิดบ่มีถูกคือคิดก็เสนอน้องไปแม้ผู้ใดคิดจั่งใดก็คิดจั่งซั้นข่อยก็ว่าหกหมื่นนี่ให้พ่อเฮาหมื่นหนึ่งให้เฮาห้าหมื่นก็โอเคเฮาบ่ต้องไปทำงานทนตากหิมะคือเฮาเก็บเต็มๆแหมทุกอย่างอ่ะเพิ่นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างเพิ่นรับผิดชอบหมดห้าหมื่นนี่เฮาเก็บแต่บ่ได้อ่าเฮาอาจจะเฮ็ดงานออนไลน์ทางอื่นไปก็ได้ระหว่างเฮาไปอยู่กับเพิ่นแล้วพอเฮาได้พอได้เป็นพลเมืองเขาเฮาก็เอาหลานเอาหยังเฮามาอยู่ได้แล้วเฮาอายุยังน้อยเพิ่นอายุหลายถ้าเพิ่นเป็นหยังไปก่อนเฮาเฮาก็ยังมีเงินก้อนอย่างน้อยเฮาก็มีเงินก้อนสองล้านแล้วก็เงินที่เฮาเก็บมาทุกเดือนทุกเดือนข่อยก็ว่ามันก็เป็นทางเลือกที่โอเคอยู่เดะสำหรับคนที่ว่าทันได้มีแนวเฮ็ดแหมทันได้มีแนวเฮ็ดแนวไปข่อยก็ว่ามันก็ดีอยู่ก็บ่รู้ล่ะหรือว่าหมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใดหมู่เจ้าก็บอกน้องแหน่ว่าเป็นตาเอาบ่สำหรับเดือนละหกหมื่นที่เพิ่นให้ทุกเดือนทุกเดือนนี่ตายมาก็คือให้เงินก้อนสองล้าน เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้ให้เลยเป็นเป็นพินัยกรรมเป็นหยังไว้ให้เลยนะ นั่นล่ะ กะจั่งใดหมู่เจ้าก็ฝากอันนี้กันมา ฝากอัน ฝากคอมเมนต์ให้เพิ่นแหน่เพิ่นสิได้ตัดสินใจแหมเดี๋ยวฝรั่งเพิ่นก็สิโทรคุยกันมื้อแลงนี่ล่ะ อันเม้นมาให้เพิ่นแหน่เด้อจ้ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะจ๊ะเด้อคอมเมนต์ก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็สุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอบคุณค่ะ